สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับผม ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสารแล้วก็ชื่นชอบใน Cryptocurrency ครับ รวมถึงขอต้อนรับหน้าใหม่น้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนนะฮะยังคงติดตามแล้วก็ดู Cryptotalk เสมอมานะครับ ก็พัฒนาการกำลังเริ่มต้นขึ้นนะฮะ มีคอมเมนต์เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆครับว่าเอ้ยอยากให้ปรับตรงนั้นเพิ่มตรงนี้นะครับ มีเสียงเบาบ้างอะไรบ้างผมก็พยายามนะครับปรับปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเสียงน่าจะดังพอสมควร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไมค์อยู่ตรงปากผมพอดีเลยนะครับ ก็วันนี้ฮะเราจะมาพูดกันในเรื่องของ Music เอ็น เอฟ ที อีกนะครับ เพราะอะไร เพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า มันไม่พูดไม่ได้นะ ต้องอินมากๆเลยในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะฮะ แล้วก็วงการเพลงในช่วงนี้เนี่ย มันมีแนวโน้ม มันมี เขาเรียกอะไรล่ะ เราเห็นแสงสว่างนะครับ ใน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 วงการเพลงทั่วโลกด้วยนะครับผมมาดูกันดีกว่าฮะกับข่าวนี้ฮะ Music เอ็น เอฟ ที ฮะกำลังเข้ามาครองปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าปีนี้เป็นเป็นปีที่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเยอะมากๆนะครับในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ปีที่แล้วฮะเราได้เห็น เอ็น เอฟ ที กวาดล้างวงการเพลงนะฮะเมื่อการระบาด ของโควิด สิบเก้า ฮะได้ตัดนักดนตรีออกจากแหล่งรายได้หลักโดยสิ้นเชิงครับ อันนี้เรื่องจริงฮะ นักดนตรีหลายคนไม่ว่าจะเป็นระดับที่เป็นศิลปินที่ออกอัลบั้มหรือซิงเกิลก็ตามนะฮะหรือว่าเป็นเป็นศิลปินนักดนตรีที่ทำงานกลางคืนนะฮะหรือว่า เล่นตามผับตามร้านทั่วไปเนี่ยหยุดชะงักกันหมดเลยนะปีสองปีสามปีเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้แหละคือช่วงดาวที่สุดแล้วล่ะของวงการ นักดนตรีวงการเพลงนะครับ เมื่อไม่มีการแสดงสดนะฮะไม่มีคอนเสิร์ตนะแล้วก็การขาย ซี ดี ฮะนักดนตรีก็หันไปใช้พื้นที่ดิจิตอลครับเพื่อหารายได้ทางเลือกกันมากขึ้นนะฮะ Music เอ็น เอฟ ที เนี่ยไม่ได้เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดฮะเนื่องจากว่าธุรกิจเพลงเนี่ยได้มีการปรับตัวครับเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีอยู่ตลอดนะครับ แต่ เอ็น เอฟ ที จะเป็นอนาคตของวงการเพลงจริงหรือนะเราจะเห็น วันที่อาชีพทางดนตรีเนี่ยถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์จาก Blockchain ได้หรือไม่นะครับทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นเมื่อค่ายเพลง Lucky Me ฮะประกาศ แจ็คคิวกรีนฮะศิลปินชาวแคนาดาครับจะขายสิทธิ์ในการเผยแพร่ซิงเกิลล่าสุดของเขาในชื่อ Promise ผ่านมูลนิธิตลาดศิลปะดิจิทัลซิงเกิลนี้นะขายได้ในราคา สิบสาม ETH ครับซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐครับในขณะนั้นนะฮะหรือประมาณ เจ็ดแสน บาทครับพูดง่ายคือตอนนี้มีศิลปินในต่างประเทศครับย้ำเลยนะว่าต่างประเทศครับ ที่สนใจในตลาด เอ็น เอฟ ที มากๆแล้วก็เริ่มที่จะเผยแพร่ผลงานต่างๆลงสู่ นะ Blockchain นะผ่าน Music เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับ และมูลค่ามันไม่ใช่น้อยนะ สิบสาม ETH เนี่ยโห ก็ถือว่าเยอะนะ ตอนนี้ หนึ่ง ETH ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน นะก็หลักล้านแล้วฮะตอนนี้นะฮะ ถ้าตอนนั้นคือ เจ็ดแสน ตอนนี้เนี่ยเป็นล้านแล้วนะครับ ความรวดเร็วในการเติบโตของยอดขาย เอ็น เอฟ ที ครับ ปัจจุบันนี้ในศิลปินราว หนึ่งร้อยสี่สิบ คนครับ ขายได้รวมมากกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็นักร้องหลายคนทั่วโลกเนี่ยกำลังร่วมมือกันสร้างเพลงและมัลติมีเดียใน Songcamp ครับผม ศิลปินชื่อดังอย่าง Grimes นะฮะ แล้วก็ Steve Aoki นะฮะ ผู้ซึ่งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ สอง ครั้งครับ เพิ่งทำเงินได้ราว สิบ ล้านดอลลาร์นะฮะใน เอ็น เอฟ ที ฮะผ่าน Nifty Gateway ครับ การขายเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของยอดขาย เจ็ด หลักครับบนแพลตฟอร์ม โดยศิลปินเพลงป๊อปคนอื่นๆ เช่น The Weeknd นะฮะ แล้วก็ Eminem เนี่ย แม้กระทั่ง Kings of Leon นะครับ Rockstar ชื่อดังทั่วโลกก็ยังปล่อยเพลงชื่อ When You See Yourself เป็น เอ็น เอฟ ที ครับ จริงๆเนี่ยมีข่าวที่ Steve Aoki เคยออกมาพูดด้วยนะว่า ตั้งแต่เขาทำเพลงทำงานเพลงมานะฮะ เขาบอกว่าปีช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาที่เขาเข้าสู่วงการ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเป็นปีที่ทำรายได้มากกว่าตลอดชีวิตที่เคยทำเพลงมาเลย โอ้โห อันนี้ ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นคำพูดที่แบบเฮ้ยมันสะกิดใจมากฮะ ทำงานเพลงมาทั้งชีวิต แต่พอมาเข้าสู่ เอ็น เอฟ ที ปุ๊บรายได้มันมากกว่าที่เคยทำมาทั้งหมดนะครับ สุดยอดฮะ นะในขณะเดียวกันฮะมีการเปิดตัวแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที ใหม่สำหรับเพลง John Legend ฮะศิลปินแล้วก็นักแต่งเพลงระดับแพลตินัมยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและดำรงตำแหน่ง Chief Impact Officer นะครับ นะหรือว่า ซี ไอ โอ ฮะของ Outsong นะครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับคริสลินฮะหัวหน้าฝ่ายบริการสตรีมเพลงของไต้หวันครับ เค เค Box นะฮะเควินลินนะฮะผู้ร่วมก่อตั้ง Twitch นะครับแล้วก็แมทเชงครับผู้ก่อตั้งเอ่อ Cherubic Ventures นะฮะเป็นอีกสองผู้ร่วมก่อตั้งกับ Legend ในการลงทุนนี้นะครับ Outsong เนี่ยฮะเป็นแอปมือถือที่พัฒนาโดย Out Happy Company นะครับซึ่งมีคำอธิบายนิยามของมันไว้ว่าการสร้างเทคโนโลยี Blockchain เพื่อสร้างรายได้ให้กับเจ้าของผลงานครับผมแหมเป็น คำจำกัดความนิยามที่ดูดีมากนะครับ อย่างไรก็ตามฮะจุดมุ่งหมายของนักดนตรี เอ็น เอฟ ที เหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการสร้างรายได้หรือเพื่อให้ได้รับรางวัลเท่านั้นครับแต่ยังเป็นการขยายขอบเขตทางเทคโนโลยีของวงการเพลงอีกด้วยครับด้วยกลไกของ Blockchain ครับศิลปินสามารถมีอิสระในผลงานของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกควบคุมโดยระบบค่ายเพลงนั่นเองนะเรารู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าโดนค่ายเพลงควบคุมเนี่ยทำอะไรมากไม่ได้นะครับตอนนี้เราได้เห็น เอ็น เอฟ ที ได้รับการยอมรับจากวงการเพลงแล้วนะฮะคำถามสำคัญคือ เอ็น เอฟ ที จะเข้ามาครอบงำวงการดนตรีทั้งหมดในปีนี้ หรือไม่นะครับ ก็นับตั้งแต่มีการคิดค้นการบันทึกเสียงเพลงในปี หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะอุตสาหกรรม นี้นะฮะก็กลายเป็นดิจิตอลมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ floppy disk นะฮะ ซี ดี ยู เอส บี โอ้โหนี่เกิดทันหมดเลยนะ <laughs> ไม่ต้องบอกอายุเลยนะฮะไปจนถึงบริการสตรีมเพลงเช่น Spotify แล้วก็ Apple Music นะครับ วิถีทางดนตรีก็มุ่งไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เพิ่มเข้ามาโดยตลอดครับผมนั่นเป็นเหตุผลที่การเข้ามาของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดวิธีการทำเพลงครับการจัดแสดงการเก็บรักษาการปล่อยและการบริโภคเพลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ฮะ เหตุผลที่สองศิลปินนะครับจะมีความ เออเหตุผลที่สองนะฮะขอขออภัยอ่านเว้นวรรคผิดนะเหตุผลที่สองฮะคือว่าศิลปินเนี่ยจะมีความเป็นอิสระมากขึ้นนะครับในวงในในเพลง เอ็น เอฟ ที บนแพลตฟอร์มนี้นะฮะ นักดนตรีเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของผลงานศิลปะของพวกเขาเองนะครับยังรายงานจำนวนมากได้อธิบายถึงการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็การต่อต้านของศิลปินในวงการเพลงนะครับตัวอย่างเช่นนักดนตรีแล้วก็ค่ายเพลงจำนวนมากเนี่ยได้แสดงความไม่พอใจต่อบริษัทที่ชื่อ Hit Piece นะฮะซึ่งมีการปล่อยซิงเกิลแล้วก็อัลบั้มเป็น เอ็น เอฟ ที ครับตามที่ Rolling Stone ระบุ Hit Piece ได้หยุดดำเนินการชั่วคราวหลังจากศิลปินกล่าวหาว่าบริษัทนำผลงานของพวกเขาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับก็มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนที่เห็นด้วยอย่างเดียวก็จะมีศิลปินหัวเก่าฮะที่ยังต่อต้านอยู่ เรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ โอ้ทะเลาะกันมานะผมว่ายาวนานนะครับเพราะตอนนี้พอมาจะมาทำเป็น เอ็น เอฟ ที นะฮะเอาจริงไหมแม้แต่แม้แต่เพลงที่ผมทำออกมาเองเนี่ยก็จะมีบริษัทที่ดูแลลิขสิทธิ์อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆแต่ YouTube Spotify Apple อะไรก็ตามเนี่ยมีหมดเลยนะฮะแต่ก็มีคำถามอีกว่าแล้วถ้าเกิดเราเอาไปทำไปมิ้นท์มาเป็น เอ็น เอฟ ที แล้วเนี่ย ลิขสิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยจะต้องถูกเก็บอยู่หรือไม่เออบางทีต้องบอกว่าไงดีข้อสัญญาเก่าหรือกฎหมายเก่าอาจจะยังไม่ครอบคลุมถึง เอ็น เอฟ ที นะครับก็ดูกันต่อไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แต่ผมกำลังมองเขาว่า Blockchain เอ็น เอฟ ที มันน่าจะเข้ามากำหนดนะฮะเทคโนโลยีหรือทิศทาง ของวงการเพลงจากนี้และต่อไปนะฮะมันอาจจะกำหนดพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยว่าเขาจะฟังจากแพลตฟอร์มไหนนะครับสมัยก่อน ใครจะไปคิดว่าเทปคาสเซ็ต ซี ดี ต่างๆมันจะค่อยๆตายออกไปนะฮะแล้วก็ไม่เหลือเลยสุดท้ายกลายเป็นสตรีมมิ่งถูกไหมครับวันนี้เราฟังเพลงได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อ ซี ดี ที่หน้าแผง ที่ขายเทปขาย ซี ดี อีกแล้วนะครับเราสามารถฟังได้เลยจากแอปพลิเคชันต่างๆถูกไหมแต่ในอนาคตพอมันเป็น Blockchain ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ออกมาทำให้เราฟังได้สะดวกมากขึ้นหรือสามารถซื้อเพลงนั้นมาถือครองเป็นทรัพย์สินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วพอมันเป็นเป็นเรื่องของ Blockchain ที่ ที่ทำให้เจ้าของเพลงเนี่ยสามารถเก็บรายได้ต่างๆหรือได้ได้ผลตอบแทนเนี่ย ต่อเนื่องไปตลอดชีวิตเนี่ยผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เจ๋งเพลงหนึ่งเพลงนะเมื่อขายเป็น เอ็น เอฟ ที ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันสามารถ ระบุได้เลยฮะว่าเพลงนี้ใครเป็นเจ้าของนะครับเวลามีการขายต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเงินมันก็จะย้อนกลับมาให้กับเจ้าของคนนั้นฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของทั้งเพลงเจ้าของทำนองเจ้าของเครื่องดนตรีบางอย่างในเพลงนั้น Blockchain มันแยกให้คุณได้เรื่องของรายได้ นี่คือความมหัศจรรย์นะครับเพราะฉะนั้นวงการเพลงเนี่ยมันจะ ผมว่ามันผมเชื่อว่ามันจะเติบโตและอยู่ได้อีกยาวๆครับ ยาวๆมันจะไม่ใช่แบบสมัยก่อนที่ คนทำเพลงถ้าไม่ใช่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ไม่มีทางรวยอะไรแบบนี้มันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเชื่อว่าอาชีพศิลปินในอนาคตจะทำเงินได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เป็นอาชีพที่มั่นคงมากๆการสร้างผลงานทิ้งไว้ในโลกนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากครับแต่ยุคสมัยก่อนมันมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมอะที่ศิลปินทุกคนจะสามารถ ยืนได้แบบมั่นคงด้วยทางรายได้ด้วยแล้วก็อาชีพนะฮะแต่พอเป็นยุคปัจจุบันปุ๊บเนี่ย ผมว่าเทคโนโลยีมันถึงเวลาที่มันเริ่มที่จะเหมาะแล้วที่แต่ละคนจะสามารถ กลายเป็นผู้สร้างผลงานอยู่ตรงไหนก็ได้ในโลกนี้แล้วก็ทำรายได้จากทั่วโลกได้ นะครับอาจจะพูดแล้วมองหุ้ยมันดูเวอร์จังเลยแต่ผมว่า มันคือเรื่องจริงที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ Blockchain มันเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆนะใครที่ไม่คุ้นเคยผมอยากให้ลองมาศึกษามันดีๆฮะอย่าเพิ่งแบบโอ้ยยึดแต่ความความเชื่อเดิมๆนะยึดแต่เทคโนโลยีเก่าแล้วก็แอนตี้สิ่งใหม่ๆเพราะผมผมผมเชื่อครับว่าการเปลี่ยนแปลงมันมักจะทำให้อะไรก็ตามเนี่ย พัฒนาขึ้นได้เสมอฮะแน่นอนฮะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ถ้าเราเลือกเอาข้อดีมาปรับใช้มาพัฒนาให้มันตรงจุดนะผมว่าวงการเพลง วงการศิลปะไปได้อีกไกลครับแล้วก็ทุกคนน่าจะ happy ร่วมกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดว่าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วคุณยังสามารถ support ช่องนี้ได้นะช่อง zacknowbody ครับโดยการนี่เลยครับทั้ง True Money Wallet แล้วก็ KBank นะฮะเท่าไหร่ก็ได้ฮะเติมมาเลยฮะชานมฮะเราเราจะเอาตังไปดื่มชานมเติมพลังให้ตัวเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะเติมมาเป็นเอ่อ USDT หรือว่า บี ยู เอส ดี ฮะก็เลื่อนลงไปข้างล่างคลิปนะฮะมันจะมีผมให้เป็น wallet address เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ไป กดแล้วก็ copy ไปไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูทุกคลิปจากช่อง zacknowbody ทุกคอนเทนต์ที่เรามีนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งได้เลยนะครับผมคุณจะเห็นทุกคลิปก่อนใครอย่างแน่นอนมันจะเด้งเตือนทุกวันจนคุณรำคาญนะครับโดยเฉพาะรายการ Cryptotalk ครับได้ดูแน่นอนทุกวันฮะเวลา แปดโมงเช้าครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ